ของตระกูลจินรัตน์ เพราะว่าหลวงพ่อนั้น ในขณะที่ท่านเป็นฆราวาส ท่านก็ประกอบสัมมาอาชีพ ซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทน อาตมารู้มาตลอดเห็นมาตลอด เพราะว่ารู้จักมักคุ้นกับครอบครัวนี้เป็นอย่างดี หลังจากท่าน สละเพศของฆราวาส ปฏิบัติหน้าที่ของความเป็นพ่อสมบูรณ์ ปฏิบัติหน้าที่ของความเป็นสามีที่ดีของแม่นวยก็สมบูรณ์ ทำทุกอย่างด้วยความสมบูรณ์ ท่านถึงได้สละ ครอบครัว มาอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา และก็มามรณภาพคาผ้าเหลือง ถือว่าคนโบราณถือว่าเป็น มหากุศลอย่างยิ่ง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวซึ่งมีคุณแม่อำนวย จินรัตน์ซึ่งเป็นศรีภรรยาผู้ลูกชายคุณครูสุภชัยพิพไทยจินรัตน์ลูกชายคนที่หนึ่งปิยวุฒิจินรัตน์ลูกชายคนที่สองขวัญชัยจินรัตน์ลูกชายคนที่สาม ก็ขอแสดงความเสียใจนะที่ได้สูญเสียหลวงพ่อไป แต่ก็ไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์มาก เพราะว่า เหตุการณ์อย่างนี้ใส่ชุดดำๆขาวๆอย่างนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นกับครอบครัวของเราครอบครัวเดียว ทุกท่านที่มานั่งฟังเทศน์ ล้วนแต่มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของทุกท่านมาแล้ว คงจะไม่มีใครกล้าปฏิเสธเพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้ท่านไปตามอายุขัยของท่าน ดังนั้น ขอให้ กำลังใจแม่หน่วยแล้วก็ลูกๆต่างๆว่าให้หลวงพ่อท่านไป ท่านได้อานิสงส์มากบุญมากท่านบวชมาจะพรรษาแล้วโยม9 พรรษา ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาตลอดอาตมารู้เพราะว่ามานี่บ่อย เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านจาก ครอบครัวไปจากญาติพี่น้องไปอย่างไม่มีวันกลับแต่วันนี้โบราณอีสานเพิ่นว่า ผู้เพิ่นหนีไปขาทางไกลเฮาก็ยังหูข่าว แม่นบ่กลับตามว่าก็ยังได้ข่าวสาร ชื่อว่าการตายนี่บ่มีทางสิเห็นได้ จักสิตกเขตกรรมเหนือใต้ดีใด จักสิไปดีหายทางใดบ่ฮู้เงื่อน ฝูงหมู่ญาติพี่น้องได้เฮให้จมนำ เมื่อมีการเริ่มต้นบ่พ้นบ่อนอวสานพี่น้อง มีภพพรานต้องพ้อยผัดพรากกันจนได้ ไปบ่กลับหลับบ่ฟื้นคำว่าคืนอย่าถามกล่าว บรรดาเศร้าข่อยเจ้าถึงข้าวแล้วต้องหมุนมี ย้อนว่าทุกชีวิตนี้เพียงธาตุสี่ผสมกัน ย่อมมีการเพพังดังหม้อดินที่เขาปั้น เบญจขันธ์ทั้งห้าสหายากับธาตุสี่ตั้งจุติบ่อยู่อย่างตายมวยคู่สู่คน หนีก็หนีบ่ได้ไปก็ไปบ่พ้นเป็นคนมีคนจนก็ตายได้คือเก่า ผัวสิได้จากเมีย เมียก็สิได้จากผัวจัวน้อยๆสิได้จากพระเจ้าหนุ่มแลเฒ่าอย่าฝันพอสิบ่ตายพี่น้อง ปรัชญาชีวิตสอนนี่ คนโบราณนักปราชญ์ <coughs> มันแต่งไว้ เตือนสติของพวกเรา อย่าประมาทในชีวิต เพราะว่าทุกคนนั้นตายได้ทุกเวลา ไม่เว้นแต่พระสงฆ์องค์เจ้า เจ้าฟ้ามหากษัตริย์คนร่ำคนรวยคนยากคนจน ไม่มีใครเหลือ หมอดีๆหมอดีก็ยังตาย เพราะฉะนั้นความตายเนี่ยจึงเป็นสมบัติของพวกเราทุกคน ทุกท่านที่มานั่งหลวงพ่อทุกองค์คือกันเด้อ มีความตายเป็นของเจ้าของ เป็นสมบัติของตัวเอง ทุกคนมีความตายเป็นสมบัติของตัวเอง เราจะปฏิเสธไม่ได้ ที่อยากได้บ่อยากได้ตายทั้งนั้น เพราะมันสมบัติเป็นสมบัติของเรา มีโยมผู้หนึ่งเพิ่นว่าหลวงปู่เจ้าคุณ ข้าน้อยบ่อยากตายเฮ็ดจังใดเพิ่นว่า อาตมาก็ตอบบ่ต้องคิดเลย คันเจ้าบ่อยากตายเจ้าอย่าสะเกิดว่าซั่น ตอบได้คำเดียวเท่านั้นแล้วก็แม่นด้วย ถ้าเกิดมาเนี่ยไม่มีเหลือตายทั้งนั้น เพราะฉะนั้นนี่คือความตายเพราะว่าความตายมันเป็นสมบัติของพวกเราจริงๆอยู่กับเรา24ชั่วโมงนะอย่าเผลอทีเดียวนะ นี่หลวงพ่อจันทากิติปัญโญนี่ท่านเป็นแบบอย่าง เดี๋ยวนี้ท่านเป็นครูนะ ผู้ตายเป็นครูผู้อยู่เป็นนักเรียน เดี๋ยวนี้เรากำลังเข้าห้องเรียนห้องใหญ่ หลวงพ่อท่านนอนสอนพวกเราอยู่ เนี่ย ขอให้พิจารณา เรามางานศพเรามาเรียนมาศึกษา เตือนสติพวกเราอย่าประมาทเพราะว่า24ชั่วโมงความตายอยู่กับพวกเรา อาตมานั่งเทศน์อยู่ธรรมาสน์คือกันเดี๋ยวนี้ก็นั่งทับข้อความตายอยู่ ท่านทั้งหลายนั่งอยู่เก้าอี้ก็นั่งทับข้อความตายอยู่ทุกคนแหละ อย่าเผลอเนาะ บางเทื่อนี่นั่งฟังเทศน์อยู่นี่หลวงพ่อเทศน์ม่วนบ่ม่วนก็ตามย่าง นั่งฟังเทศน์พนมมือโยกไปโยกมาขาเก้าอี้หักตกเก้าอี้ข้อหักตายจ้อย เก้าอี้ก็เป็นลูกน้องมัจจุราชเด้คุณพ่อคุณแม่อย่าเผลอทีเดียว เพราะว่าความตายอยู่กับเรา24ชั่วโมง เพราะฉะนั้น นักปราชญ์อีสานเพิ่นเขียนไว้อีกตอนหนึ่งว่า อันว่าความตายนี่แขวนคอเฮาทุกบาทย่าง บ่ว่าเจ้าและข่อยคือดังดังกัน เพิ่นหลวงพ่อจันทากินนรัตน์ นับมือเพิ่นที่ตกไข่ไปหน้าหากินปลาว่างใหม่ ได้กะนาบ่ได้กะนาบ่มีเตืองต่อหลังเพิ่นว่า ขั้นสังขารเฮาเที่ยงมั่นเห็นกันได้หลายเทื่อ หากสังขารบ่เที่ยงมั่นเห็นกันได้เทื่อเดียว ล่างถ้าเห็นมือนี้เว้ากันอยู่มือนี้กินข้าวนำกันอยู่มือนี้คุยกันอยู่มือนี้ มาส่งดวงวิญญาณของหลวงตาจันทาอยู่มือนี้วันรุ่นพันตายจาก พลาดกันแต่ละมือถามแล้วว่าบ่ยัง เอาเมื่อวานนี่ก็ยังไปส่งสการหลวงพ่อจันทานำกันอยู่ กลับไปนอนบ้าน ตื่นยังมื้อเช้ามาอีหลาแม่ใหญ่คือนั่นตื่นแต่เก่าเพิ่นใส่บาตรไปเคาะประตูเพิ่นก็น่าแข็งแก่แด นี่คือความตาย เราจะประมาทไม่ได้ เป็นมรณานุสติ หลวงตาเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดทานไว้หลาย ในขณะที่ทำงานเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่นี่โอ้ยขยันหมั่นเพียร ออกจังว่าหลังขดหลังงอมันอย่างต๊อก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 ทำงานหนักเพื่อลูกเพื่อภรรยา นี่คือหน้าที่ของความเป็นคุณพ่อนี่สมบูรณ์แบบหลวงตาจันทร์เนี่ย สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นลูกสามท่านทุกคนเนี่ยลูกสามคนเนี่ย ท่านหาสมบัติใส่ตีนใส่มือให้หมด หาบ้านหาหยังให้แม่ใหญ่น้อยอยู่อย่างสบาย เสียสละมาบวช เพื่อ อยากจะได้บุญอยากจะได้กุศล นำกองบุญไปสู่สวรรค์นิพพาน เพิ่นจึงหนีมาบวชอันนี้บ่ได้ว่าอยากให้ทุกท่านผู้ชายที่หนีมาบวชคือกันเด้บอกให้ฟังซื่อๆมาได้ก็อนุโมทนามาบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง ขอให้ทำหน้าที่ของท่านให้ดีที่สุดคือจังหลวงปู่นี่ ดังนั้นมื้อนี้เพิ่นสอนเฮาว่า โรคภัยไข้เจ็บเด้อ อยู่นำพวกเฮา ทุกท่านนั่งอยู่นี่บ่มีผู้ใดรู้เด้ว่าอยู่ในตับในไตไส้พุงของเฮานี่มีอีหยังแหน่ อาตมาก็ซ่องเจ้าของอยู่เด้ ผิดจังใดอีหยังจังใดมีแบบใดตื่นขึ้นมาแล้วอาการแบบใด อาตมาที่ซองตัวเองคือกัน รู้จักคำว่าซองไหมเนาะ ซองมันเป็นภาษาเยอรมัน ซองตัวเองตลอด เพื่อถ้ามันมีผิดปกติอะไร เราจะต้องพบหมอพบแพทย์อย่า ชะล่าใจ เราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในตับไตไส้พุงของเรา โรคทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่ มาจากไส อาหารการรับประทานที่เราซื้อกินอยู่ทุกวันนี้ นั่น ทั้งโทษทั้งประโยชน์ทั้งคุณอยู่นั่น มะเร็งก็มาจากนั้น อันสุขภาพดีก็มาจากอาหารที่เฮาสู่กิน เพราะฉะนั้นเราจะต้องพิจารณา แต่ว่าหลวงพ่อนี่พิจารณาบ่ได้เด้อ โยมก็จะเอาหยังมาถวายสันหมด โอ้ยแซ่บโยมแซ่บแซ่บ ผงชูรสจะว่าจะกำอยู่ในหัน กินแล้วมันปวดขามันว่า โอ้ยหลวงพ่อ ขาบ่ดีเลยตา หลวงพ่อก็เลยว่า คันขาบ่ดีที่หลังอย่าเอามานำขาเนี่ย ว่าแต่ดอก มาแต่โตอย่าเอาขามา เว้า บ่แม่นเว้าเล่น เตือนสติว่าที่เราขาไม่ดีเพราะอะไร ที่หลวงพ่อเพิ่นว่าเป็นมะเร็งนะ เพราะอีหยัง เพราะแนวอยู่แนวกิน เหมือนกับต้นไม้ ต้นยางต้นใหญ่ๆนี่ เวลาเราเลื่อยเราจะไปทำแป้นแอบแป้นปูเฮือนแม่นบ่ พอโค่นลงมาแล้วเลื่อยออกมา บางต้นนี่ ต้นยางนี่ เลื่อยออกมานี่สวย เป็นแผ่นที่สวยงาม เอาไปเฮ็ดหยังก็ได้ แป้นปูก็ได้ แป้นแอบก็ได้ เฮ็ดเก้าอี้นั่งดีหมด แต่ทีนี้ต้นใหญ่ๆบางต้น โค่นลงมาแล้ว เลื่อยออกมีแต่รู หูพุ้นหมดแมงเจาะอยู่ข้างใน สอดโซโวเซเว ต้นใหญ่ๆ เอาไปทำอะไรไม่ได้ เอาไปเฮ็ดแป้นแอบก็แอบบ่ได้ เอาไปเฮ็ดอิหยังก็บ่พอ นั่นหมายถึงว่า ต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยมีแมงเจาะ เหมือนกับหลวงพ่อ หลวงพ่อนี่มีแมงเจาะ อายุจักปีก่อนหลวงพ่อ ฮะ อายุ 79 ปี เป็นอายุ 5-6 ปี 79 ปีนี่ บางท่านนั่งอยู่ฟังเทศน์อยู่นี่นี่ 90 กว่าแล้ว ยังไม่เป็นอะไร แต่นี่บางคนนี่ 60 70 ไปแล้ว เพราะอะไร เพราะเปรียบเสมือนต้นยางต้นใหญ่ๆ โค่นลงมาแล้วเลื่อยจะไปทำประโยชน์ไม่ได้ เพราะมีรูมีผุแมงเจาะไม่สมบูรณ์ แต่บางท่านอายุ 90 100 ปี ไม่เข้าโรงพยาบาลเลย เปรียบเสมือนต้นไม้ต้นยางเลื่อยลงมาแล้ว เราเลื่อยไปทำเก้าอี้ทำอะไร สมบูรณ์ไม่มีแมงเจาะแม้แต่รูเดียว นั่นหมายถึงเปรียบเทียบนะ หมายถึงผู้ที่ไม่มีโรคไม่มีภัย อันนั้นเป็นบุญเป็นวาสนาของแต่ละท่านนะ ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนที่มีอายุยืนเนี่ย มันเป็นบุญเป็นกุศล ที่ท่านทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่รู้ แต่มาให้ผลในปัจจุบันชาตินี้ พอเจ็บพอป่วยอายุ 90 ปี 100 ปี นั่นหมายถึงผู้ที่มีบุญวาสนา ดังนั้นเพิ่นจังว่าให้เฮ็ดบุญไว้หลายๆ จังหลวงตาเนี่ยเพิ่นเกิดดีแน่นอน อาตมารับประกัน คติของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าบุญกุศลทำให้เรานั้นไปสู่สุคติ คำว่าสุคติหมายถึงที่ที่ดีที่สุด มีทุกอย่างพร้อม นั่นคือสุคติที่สบาย เพราะฉะนั้นทุกคนต้องการ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการต้องทำบุญทำกุศลเอาไว้ เพราะว่าบุญคือคุณงามความดีเนี่ย เป็นสมบัติของผู้ทำ ถ้าผู้ใดบ่เฮ็ดบุญอย่าไปหวังเลย เจ้าไปเฮ็ดบุญแทนข่อยได้เด้อ ไปเฮ็ดบุญเอาข่อยเฮ็ดแทนข่อยได้เด้อ ไม่มีทาง เพราะว่าบุญนี่เป็นสมบัติของผู้ทำ คนไหนไม่ทำไม่มีทางได้ เพราะฉะนั้นอาตมาไปงานวัดมา โฆษกเพิ่นเว้าว่า อันว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกเด้อพี่น้อง เพิ่นว่า แจกแบ่งกันบ่ได้คือไม้ผ่ากลาง คือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มบ่หวังไผอิ่มข้าว ไผนั่นผู้บ่กิน อันนี้ก็เป็นปรัชญา โฆษกวัดเพิ่นเว้าอาตมาไปจำเอามาเว้าให้ฟังได้นี่ คือเฮากินข้าวเฮากิน หมายความว่าคนสองคนหาพาข้าวลงมาแล้ว หิวนำกันผู้นี้ก็หิวผู้นี้ก็หิว แต่ว่าบาดนี้ผู้หนึ่งกิน ผู้หนึ่งนั่งเบิ่ง เอ้า เจ้ากินแทนข่อยแน่เด้อ ข่อยนั่งอยู่ใกล้ๆเจ้าเนี่ยข่อยสิอิ่มนำ ผู้กินนั่นน่ะอิ่ม ผู้นั่งอยู่ใกล้ๆนี่หิวคือเก่า เฮ็ดบุญเฮ็ดทานคือกันคุณพ่อคุณแม่ ดังนั้นบุญกุศลทำเอาไว้เถอะ เราท่านทั้งหลายที่มีอายุยืนได้มานั่งฟังเทศน์ในวันนี้ เพราะเรามีบุญ ไม่งั้นเราไม่มีบุญก็ไม่มีโอกาสได้มา เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ที่รับราชการ มีงานมีเงินเดือน เพราะมีบุญของท่าน คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกดีๆ ลูกชายก็ดี ลูกสาวก็ดี ลูกเป็นข้าราชการหมด บุญของท่าน บางคนนี่ลูกคนเดียวไม่ได้นะ มีลูกอยู่คนเดียวเสียเลย สอนก็บ่ได้ อิหยังก็บ่ได้ ดีบ่ดีฆ่าพ่อฆ่าแม่ นั่นคือมหาความของคนนั้น พ่อไม่มีบุญ ลูกก็ไม่มีบุญ เพราะฉะนั้นที่ลูกดี ญาติพี่น้องดี ผัวดีเมียดี เพราะบุญของเรา ดังนั้นจึงอยากจะฝากว่า บุญอยู่เบื้องหลังความสำเร็จทุกประการ ทุกท่านมีสุขภาพดี มีเฮียนหลังใหญ่ๆอยู่ มีเงินเดือนกิน มีไฮ่มีนาเฮ็ด มีลูกมีหลานเป็นคนดี นั่นคือบุญ บุญคือความสำเร็จอยู่เบื้องหลังความสำเร็จทุกอย่าง ลูกเฮาดีเพราะบุญ เฮาบ่เจ็บบ่ป่วยเพราะบุญ เฮามีไฮ่มีนา มีเงินมีทองเพราะบุญของเรา ดังนั้นเพิ่นจึงว่า รักอื่นใดไหนจะเท่าเรารักตน อย่ามาบ่นรักอื่นเท่าเลยหลาย กลัวอะไรไม่เท่าเรากลัวตาย ถ้ารักตายให้ทำบุญอุทิศตน บุญเท่านั้นที่เป็นสมบัติของเรา บุญนี้พิเศ พิเศษจังใด เราสามารถนำไปใช้ทุกภพทุกชาติ ไม่เหมือนไร่นาสาโท ไม่เหมือนบ้านหลังใหญ่ๆ เวลาเราตายไปแล้ว เราหอบไปไม่ได้ อาตมาบ่เห็นผู้ใดแบกบ้านหลังใหญ่ๆเข้าในเมรุไปนะ บ่มี อาตมาไปเผามาหลายศพแล้ว มีคหบดีคนหนึ่งร้อยเอ็ด เพิ่นเสียชีวิต อาแปะ